أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. ฟานะครับอ่าปลายฟันบนอากริฟีปากล่างนะครับฟาอ่านสั้นนะครับฟามินนูนตายเจอกับฮานะครับอิฮาชฟวีอิฮาร์นะครับอ่านชัดเจนครับอิฮาร์อักีกีนะครับเรียกว่าอิฮาร์อันกีอ่านให้ชัดเจนอ่านให้ชัดตัวนูนไม่ต้องไปหน่วงเสียงไม่ต้องกระดกลิ้นฮุมฮาใหญ่ลงไปลำคอส่วนลึกนะครับมีมตายเจอกับมีมเป็นเรียกว่าอิดากอมมีมตายเจอกับมีมเป็นเรียกว่าอิดากอมมิสไลมากุนาซอกิดหน่วงเสียงสองฮุมมันนูนตายเจอกับฮัมซะอิฮาร์อาจจะเจนไม่หน่วงเสียงนะครับอายาวสองนะครับตรงนี้ก็เรียกมัดบาดันนะครับรู้ได้ไงเพราะว่าฮัมซะไปนำหน้าอักษรมัดนะครับนะอาอักษรมัดตรงนี้ก็คืออาลีฟอายาวสองมาสั้นนาสั้นบีสั้นฮีนะครับพาใหญ่ลงไปลำคอส่วนลึกตรงนี้มัดซีละกอซีรอนะครับอายาวแบบธรรมดาวาสั้นมินนูนตายเจอกับฮาอิฮาร์อาจจะเจไม่หน่วงเสียงฮุมนะครับมีมตายเจอกับมีมนะครับอิดากอมิสไลมันกุนาซอฮิดหน่วงเสียงสองฮุมมานูนตายเจอกับซอสนะครับอีกฟ้าซ่อนตัวนูนจ่อตัวซอสซอสซีนใจอยู่ที่ช่องลิ้นหรือช่องปากนะครับซ่อนมามาซอสตัวซอสตั้งหนาต้องอ้วนพ้นลมนะครับ แล้วก็ตัวซอดไปสะกดกับตัวดานนะครับอ่าเน้นเน้นก่อนออกเสียงไม่ต้องสะท้อนซอดดาดาสั้นอันตัวไอลำคอส่วนกลางอันนะครับอ่าหยุดแบบนี้เราไม่ต้องไปหน่วงเสียงไม่ต้องอันไม่ต้องนะครับอันแล้วก็มันมีตัวฮาอยู่ด้วยตัวฮาก็ลงไปที่ลำคอส่วนลึกอัน วาสั้นนะครับกาสั้นตัวกับอยู่ที่โคนลิ้นพลมฟายาวสองนะครับไม่ใช่ไฟตรงนี้นะครับฟาตัวฟ้าปลายฟันบนมาคริฟีปากล่างบีสั้นยาสั้นบียาตัวจีมนะครับอ่ายิมเชนยาอยู่ที่กลางลิ้นนะครับยาฮันฮาใหญ่ลำคอส่วนลึกบนนูนมีตัชดีดหน่วงเสียงวาญิบุนกุนะฮัน นาสั้นมาสั้นนามาซาสั้นนามาซาตัวซีนพ่นลมนะครับซีนเสียงคล้ายสัตว์ปีกนะครับจักจั่นหรือตั๊กแตนนะครับซาซานะครับสั้นตัวซีนนะครับอยู่ที่ช่องลิ้นหรือช่องปากนะครับซอสซินไซ ซาไอตัวไอลำคอส่วนกลางนะครับอ่าลงมาที่ลำคอส่วนกลางไอตรงนี้อียาวสองนะครับรอนะครับหยุดบนสระฟัรไตก็เรียกอมัดอีวัดนะครับยาวแค่สองซาอีรออินบนนูนมีตัชดีดหน่วงเสียงนะครับวาญิบุนกุนะอินนัน นูนไปสะกดกับลามบนลามมีตัชดีดนะครับอ่าเน้นก่อนออกเสียงนะนั่นละลาสั้นรียาวสองตัวดานไปลิ้นแต่ที่ไรฟันบนลาดีนานาสั้นกาสั้นนากาฟารูฟาสั้นกาฟารูนะครับรูยาวสองบีสั้นนะครับอาสองยาสองบีอายาตีสั้นตีนาเซานะครับตัวซีนพ่นลมบนวามีสุกูลก่อนหน้าเป็นฟลานุ่มนวลเซาฟาตัวฟ้าปลายฟันบนมาเอาเป็นปีปากล่างด้านในตรงที่มันเปียกๆเซาฟา นุสตัวซอสนะครับพ่นลมซอสตั้งหนาตั้งอ้วนนุสออกไปนี้นะครับลีนะครับลียาวสองฮิมมีมตายเจอกับนูนนะครับอิฮาชฟาวีอะไรชัดตัวมีมนะครับฮิมนานายาวสองนารออยู่บนสระฟัดอะไตก็เรียกมัดอีวัดนะครับยาวสอง คุณตัวกับนะครับพ่นลมคุณนะครับกับไปสะกดกับลามลามีตัชดีดนะครับเน้นของเสียงลาสั้นมายาวสองนาสั้นนาดีตัวดอดกลางลิ้นแตะกลางปากนะครับตั้งหนาตั้งวนนาดีจัดนะครับตัวตาพ่นลม <coughs> ยีมตาจัดนะครับยูสั้นลูสองนะครับยูลูดูฮุมดูสั้นฮุมมีมตาเจอกับบานะครับอิคฟาชาฟาวีนะครับฮุมบัดดัล อ่าบาไปสะกดกับดานนะครับบนดานมีตัชดีดของดัลกระดูกลิ้นนะครับอ่าลามกับนูนอยู่ติดกันเนี่ยไอชัดไกลชัดมันไอชัดไกลชัดมันนะครับดัลนาสองนาฮุมมีมตาเจอกับยีนนะครับอิลฮาชาฟาวีอาชัดตัวมีมยูสั้นลูยาวสองดันสระสองเจอกับเกนนะครับอิลฮาอาชัดเจนไม่หน่วงเสียงดันไกบนยามีสุกูลก่อนนะยามีฟ้านุ่มนวลไกรอรอสั้นฮายาวสอง นะครับอ่าเนี่ย <coughs> ลีสั้นยาสั้นลียาดูตัวดานไปลิ้นแต่ที่ไรฟันบนลียาดูกุลตัวกอบอยู่ที่โคนลิ้นหนากุลไปสะกดกับลามลามกอมารีนะครับกระดูกลิ้นกุลอ่าตัวอีลำคอส่วนกลางอาซาบตัวซานไปลิ้นแต่ที่ไรฟันบนนะตรงนี้สะท้อนหนักกอลกอลากุบรอนะครับปลามันไม่ได้ตายมันจะเดินมันตายตอนที่เราอ่านหยุด อินนะครับบนนูนมีตัชดีดหน่วงเสียงวาญิบุนกุนะอินนัลลอฮะ นำชื่อของอัลลอฮ์นำหน้าด้วยกับฟัตฮะ ชื่อของเรานั้นอ่านเป็นลอนัลลอฮะฮาซัน กาสองนาซันกานะตัวไอลำคอส่วนกลางอาอาซีตัวไซปลายลิ้นสั่นยาวสองอาซีซันสระสองเจอกับฮาเล็กอิทาร์อาจจะเจไม่หนองเสียง ฮากีฮาอาเล็กลำคอส่วนกลางฮากีกียาวสองฮากีมาอยู่บนสระฟาราไตนะครับเรียกมัดอีวัต วัลลาดี ตัววาเป็นสะกดกับลามนะครับบนลามมีตัชดีดหนึ่งของเสียงวัลลาลาซัน ซียาวสองนะครับลาซีอย่าลาซีไม่เอาลาซีนานาซันอาสองนะตรงนี้ก็เรียกว่ามัดบาดัลนะครับเพราะว่าอัมซาเป็นนำหน้าฮุรุฟมัดนะครับฮุรุฟมัดตรงนี้ก็คืออลิฟนะครับอา มานูมาซันนูยาวสองวาซันอาอาตัวไอลำคอส่วนกลางอามีมีสั้นลุสซอนะครับลามไปสะกดกับตัวซอดนะครับลามชัมซียะเน้นของเสียงซอตัวซอดตั้งหนาตั้งอ้วนนะครับซอลีสั้นฮายาวสองตีสั้น สนุดอ่าตรงนี้นุดสะท้อนเบากอนกอลาสุกรอคีสั้นลูสั้นคีลูฮุมยันนายันหน่วงนะครับบนนูนมีตัชดีดอยู่วาญิบุนกุนะ ยันนาตนะครับตัจตรงนี้สะท้อนเบากอนกอลาสุกรอ หรือว่าถ้าหากว่าเราอ่านต่อก็ยันนาติสระสองเจอกับตาอิฟะนะครับส่วนสระสองจอตัวตาตัวตาอยู่ไหนครับปลายลิ้นแต่ที่โคนฟันบนเตเจตรงนี้สะท้อนเบากอนกอลาสุกรอรียาวสองมีนูนตาเจอกับตาอีฟ้าส่วนตัวนูนจอตัวตาตาฮาเล็กลำคอส่วนกลางลงแห้งตีสั้นฮัลฮาใหญ่ลำคอส่วนฮัลกระดกลิ้นอันนูนตาเจอกับฮาอิมาจะเจไม่หนองเสียงฮารุฮายาวสองรูสั้นคอสองลีสั้นคอลีดีนาดียาวสองนาสั้นฟี ฟียาวสองนะครับฟีฮาฮายาวได้สามแบบสองสี่ห้ามัดยาอิมุนฟาซินนะครับอ่านได้สามแบบนะครับอาบาอาซันบาซันอาบาดานะครับอยู่บนสระฟาไตมัดอีวัตนะครับยาวสอง ลาซันฮุมมีมตาเจอกับฟ้าอิซาชฟาวีไอชัตตัวมีมนะครับฟียาวสองฟีฮาฮาตรงนี้ยาวได้สามแบบสองสี่ห้านะครับมัดยาอิซมุนฟาซินอัซตัวใจปลายลิ้นสั่นนะอัซ วาสองยูสระสองเจอกับมีมแล้วก็มันคุณอ่านเข้ากันออกเสียงสองยูสั้นหมดปอตัวโตนะครับปลายลิ้นแต่ที่โคนฟันบนทั้งหนาทั้งหมดปอฮาฮาใหญ่ลำคอส่วนลึกฮารอตากลมเวลาหยุดเหมือนกับฮาใหญ่นะฮารอนะเราจะไปอ่านฮารอตไม่ได้ฮารอมันต้องอยู่ฮารอวาซันนุดะตรงนี้สะท้อนเบาคนกอลาสุกรอคีซันลูซันคีลูลูฮุมนะครับมีมตาเจอกับวออิฮาชบวีอ่านชัดตัวมีมนะครับวิลตัววอปลายลิ้นแต่ที่ไรฟันบนทั้งหนาทั้งอ้วนวิลอย่าสิ้นแมวนะครับวิลแล้วสระสองเจอกับวอนะครับอีกฟ้าซ่อนสระสองจอตัววอวออยู่ในปลายลิ้นแต่ที่ไรฟันบนแล้วแล้ววอวออีตอนที่เราซ่อนสระสองเนี่ยตัววอมันตั้งหนาตั้งอ้วนเราก็จะต้องจ่อไว้ในลักษณะนี้แล้วแล้ววลีลาสระฟ้าไตยาวแค่สองนะครับมันอีวัต อินหน่วงนะครับวาญิบุนกุนนะบนนูมีตัชดีดนัลลอนำชื่อลอนำหน้าด้วยฟะฮะและก็ดอมาอ่านชื่อของเราอ่านเป็นลอยาวสองฮาซันยะฮัมซะลงมาที่ลำคอส่วนลึกนะครับยะอย่ายะไม่เอายะนะลงมาลำคอส่วนมูสั้นรูสั้นตรงนี้รอหนานะครับเพราะว่ามีดอมมาอยู่นะครับบนรอกุมมีมตาตัวกับอยู่ที่โคลินนะครับมีมตาเจอกับฮัมซะอิดฮาร์ชาฟาวีอาชัดอานัชัดตัวมีมนะครับอานุนตาเจอกับตาอิฟาส้นตัวนุนเจอตัวตาตูสั้นอัด ฮัมซะนะครับในนี้ไม่ใช่วาวนะครับอัดดุล ด้านไปสะกดกับลามเลยลามกอมารีดุลนะครับอ่าดุลกระดูกลิ้นอาสั้นอามามาสองนาสองอามานาติตีสั้นอีสั้นลาอย่าได้สามแบบสองสี่ห้าอะฮะเยลำคอส่วนอะลีฮาอยู่ตรงนี้นะครับยาวสองนะเราจะไปอ่านอะลีไม่ได้อะลีฮาวาสั้นอีสั้นวาอีซาตัวซานไปลิ้นแต่ที่ไรฟันบนฮาฮาเล็กลำคอส่วนกลางลมแห้งฮาคัมตุมมีมตาเจอกับตาอิกชาฟวีนะครับไม่ต้องไปหน่วงตุงมีมตาเจอกับบะนะครับอิคฟาชาฟวีหน่วงเสียงหนึ่งตุงใบใบบนยามีสุกูลก่อนหน้ายาฟ้านุ่มหนุนนั่นหน่วงนะครับอ่าหน่วงเสียงบนนูมีตัชดีดอยู่นาสองซีสั้นนะครับตัวซีนพ่นลมนะครับอ่านุนตาเจอกับตาอิคฟาส่วนตัวนุนเจอตัวตาตะฮาเล็กลำคอส่วนกลางนะครับคูสั้นมูมูกูมูมูยาวสองบิลบินกระดกลิ้นนะครับอัดตรงนี้เนี่ยเราสะท้อนตัวดานเสร็จเราก็กระดกลิ้นตัวลามเพราะเราหยุดถ้าเราไม่หยุดเนี่ยเราก็อ่านบิลอัดลีอินนะแต่เราถ้าเราหยุดอัดแล้วก็กระดกลิ้นอัดเราจะไปอ่านอัดลีอัดเลอัดละไม่ได้นะอัดเนี่ยแบบนั้นอัด กระดกลิ้นขึ้น อินหน่วงนะครับบนนูมีตัชดีดวันยุบุนกุนะนัลลอฮ์นำชื่อตลานำหน้าด้วยกับฟาราชื่อของลอนั้นอ่านเป็นลอฮาซันนีซันนีอิมตัวอินลำคอส่วนกลางมันมีมีตัชดีดหน่วงเสียงนะครับวาญิบุนกุนะนีอิมมามาสองยาซันอีซันยาอีซูดูสั้นด้วยนะครับดูกุมมีมตาเจกับบาอิฟาชาฟวีนะครับหน่วงเสียงกุมบีหยุดได้นะครับอินบนโนมีตัชดีดหน่วงเสียงวาญิบุนกุนะอินนัลลอฮ์นำชื่อตลานำหน้าโดยฟาราอ่านเป็นลอนะครับยาวสองฮาซันกายาวสองนาซันกานะซาซันสามีมีสองสามีอัมสระสองเจกบานะครับอีกลาบนะครับเปลี่ยนสระสองให้เป็นมีมนะครับแล้วก็เราสงสัยว่าไหนสระสองอ่ะอีกตัวหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นมีมแล้วเอ้ยก็เปลี่ยนเป็นมีมแล้วครับสระสองอีกตัวหนึ่งนะฟัตอาไตฟัตอาอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นเป็นมีมแล้วสามีอัมนะเมื่อหนึ่งเมื่อใดที่มีบามาต่อท้ายแบบนี้กับสระสองนะครับมีมเนี้ยไอไอไอสระสองอีกตัวนึงก็จะเปลี่ยนเป็นมีมทันทีบาสั้นซีตัวซอสตั้งหนาตั้งอ้วนพ่นลมซอสซินจะอยู่ที่ช่องลิ้นหรือช่องปากนะครับซียาวสองซะบาซีรอ <coughs> รอยาวสองด้วยนะครับอยู่บนสระฟะไต เขาเรียกว่ามัดอีวัดนะครับศอดะกัลลอฮุอะซีม